สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกตัดไม้ไผ่ไปใช้งานนะครับลำไหนแก่ลำไหนอ่อนเราดูยังไงนะครับ ไปดูกันครับผม ลำที่ แก่นะครับ จะสังเกตง่ายครับ จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ หรือไม่ก็ขึ้นลวดลายอย่างนี้นะครับ เป็นลาย ตะไคร่อย่างนี้นะครับ ก็คือถือว่าแก่ครับโอเคครับอันนี้ใช้งานได้ทนทานครับส่วนลำที่อ่อนนะครับ จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยขึ้นลวดลายนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สีเขียวเข้มนะครับ แต่บางอันก็เขียวเข้ม แต่ว่าขึ้นลวดลายก็ถือว่าโอเคแก่ใช้ได้ครับผม ก็วิธีการเลือกพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ลำสีอ่อนแล้วก็ ขึ้นตะไคร่เป็นลวดลายก็ถือว่าแก่ครับลำไหนเป็นสีเขียวเข้มจัดๆแล้วก็มีเปลือกหุ้มอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสักต้นหนึ่งที่มีเปลือกหุ้มนะครับ นี่ครับอย่างนี้ถ้ามีเปลือกหุ้มอย่างนี้ก็คือยังอ่อนนะครับ ใช้งานจะไม่ทนทานครับผม โอเคครับ วิธีง่าย ๆนะครับ ลอง ตัดต้นไผ่ก็ใช้วิธีเทคนิคแบบนี้ในการสังเกตดูครับผม